ของผมเดี๋ยวผมมาเอาดิ
<laughs> โอเพ่นบ็อก
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้สู้ตะหมูไม่ได้ป่ะ
รถใครวะน่ะ
ตัวหมูไม่เร็วจังเล่า
เฮ้ยหมูแรงยัง
เออ
มั่วแล้วไม่บล็อกอะไรเงี้ย
บล็อก ก็มอเตอร์มันบล็อกอยู่
โอ้ย
ใช่เด้อมอเตอร์ขาวดิ
ยังพิ้วเลยอะ
มอเตอร์ขาวดิ
โอ้ดันแล้ว
เดี๋ยวโอ้ยโอ้โหปั๊มก็เผื่อแพ้ก็เผื่อแพ้
เทปความเลย
รุ่นตูดแล้ว
เทปความเลย
ทำ
อ้าวสู้กันได้ไอ้มอเตอร์ขาว
มอเตอร์ขาวไง
ของน่าเสกก็ไอ้นี่เนี่ยไอ้อะไรวะ
ไม่ขาวเหรอ
ไม่ขาว
สีน้ำเงินเหรอ เอาผมขาวเลยนะ
เออ
นิ่มจังเออไม่ตกรางเลยดีจังเลย มันหนักไอ้นะผมมันหนักไอ้ตุ้มมั้ง
กี่รอบแล้ววะเนี่ย ไม่ได้นับเลยรอบเริ่ม
เอาไล่อะไล่ด้วยอะไล่ด้วยอะไล่อะ โอ้ทางตรงอ๋อโดนอะ
เอออย่างนี้แบบ สูสีหน่อย ไปเรียบร้อยโดนแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ยังคนละเลนอยู่เลย
แล้วใครนำมันอ่ะ
ไม่รู้
เออนำแล้ว
ผมนำไงแต่ว่าผมไม่ดันตูดไปฐานมาฐานหมดก่อนนะ แค่นิ่มจังเลยอ่ะ
รถประเสงถ่านหมดเปล่าวะน่ะ
ใช่
มันเหมือนมันช้า
นะเพื่อนไม่เสียงลูก
อ่ะ เฮ้ยสูสีอ่ะ <laughs> มันต้องอย่างนี้
ความเร็วเดียวกันเลย
ใกล้เคียงเลย
ความเร็วเดียวกันเลย มันโค้งเข้าโค้งไงโอ้โหตัวนู้นนำอยู่เลยนะเห็นปะ
เอาก็ไม่กลัวไปเจอเรื่องเลย
<laughs> โอเพ่นบล็อกอะ ต้องนับรอบอย่างเงี้ย
เนี่ยเห็นป่ะ อ่ะไม่นับรอบอ่ะ ไม่นับรอบอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ต้องทิ้ง
โอ้ยากกว่าจะทิ้ง
มันก็ไม่นี่หรอกมันไม่ไวไงมันก็ไปยันคืนทั้งคืนทั้งหมดทุกวันแบตทั้งหมดอ่ะ
ล้อทานหมดเลย
เออนับรอบไปได้เออเงี้ยสูสี เป็นบล็อก เอาใหม่เลยนับรอบ
โซนิกนี่มันแรงเหมือนในการ์ตูนจริง
จะวิ่งเลยต้องเบี่ยง ลงราง
ต้องเหวี่ยงด้วย ปล่อยทางช้าได้
อ้าวโซนิกนำนี่หว่า
โซนิกนำอยู่
รางมันยาวจริงเช้าเนี่ยเห็นแล้ว
โหแต่สามเลนนะมันเลยอะ
เออ
โอ้
ที่ถามเลย
ไม่ทันจะรับเลยอะแค่ว่าจะทักไปหายต่อแค่ว่าจะบล็อกไปหายต่อแค่นั้นอะ
เอาแล้ว
เปิดมือทีโอ้
มีคนจ้องเท่าไหร่ 2,900 2,800เออ
ถูกก็แม่งไวใช่ไหมเลย 2,800นะ 2,800นะ
ถูกที่เอาเพื่อสามเลนเนี่ยที่หาย แท้ไม่แท้ไม่รู้เอา
เราพอสมควร
แค่นั้นนะดิแท้ไม่แท้ไม่สนต่อไปนู่นถึงนู่นน่ะ ยิงทางตรงให้มันกรี๊ดอยู่นะ
น่าจะเป็นราง10 15 มิลแล้วมั้งดูแล้ว
มันแท้ไหมล่ะ
ไป
ตรงนี้สวย เนี่ย
เฮ้ยโซนิกแตกแล้ว
ครึ่งรอบ หนึ่งรอบครับเอาสามรอบนะครับ
โอเคกู
ครึ่งรอบ
ไม่วิ่งเหมือนรถจริงเลย
เฮ้ยโซนิกไปแล้ว
หนึ่งครึ่งสองรอบครับ สองครึ่งครับ รอบสุดท้ายครับ สามจบครับ
โซนิกไปแล้ว
แล้วอยู่ที่ฐานแล้วใช้ขโมยเนี่ย
หนึ่งสองสาม เฮ้ยมันแดกอีกแล้ว ฐานแม่งดีว่ะ
ครึ่งรอบ หนึ่งรอบ
ฐานฟูจิแม่งดีว่ะ
หนึ่งครึ่ง หนึ่งครึ่งจะเล่นหลายรอบมากนะ สองรอบ
โอฐานของฟูจิเลย
ใช่สีชมพูอ่ะ
สงสัยแม่งปล่อยแสเยอะ
สองครึ่ง
เนาะ
สาม
เดี๋ยวต้องสั่งฐาน
เฮ้ย
โอ้ยสุดที่เป็นทุ่งเลย
แต่นี่เล่นตั้งนานแล้วนะผมอะ เล่นตั้งแต่มอเตอร์แต่งอะไม่ใช่มอเตอร์เดิมยังไม่ได้เปลี่ยนนะสีชมพูอะยังเก็บดี
โอ้ยโดนแล้วแหละ
สามตั้งนานแล้วพ่อ
เอา
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
โอ้ฟูจิแม่งอย่างแรงอะฐานนะ
ก็เมื่อกี้ไม่ได้เปลี่ยนนะฐานไม่ทำอะไรเลย
โอ้
โอ้ย
ฐานอะไรวะเนี่ย
อ่านตาเต่า
ปลาเต่า หนึ่งรอบ
โอ้ย
โอ้
มันเป็นที่มอเตอร์แล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้แล้ว
เริ่ม
หนึ่งรอบ
รถหนักจัด
หมดแรงแล้ว
รถมันแต่งเกินนะแล้ว
ดัก
เอามาใส่
โอ้
นี่เดี๋ยวให้ดูตอนขึ้นเนิน
โหตายแล้ว
โอ้
เนินจะขึ้นแทบไม่ไหวเลยอะ
ย
เดี๋ยวให้ดูตอนขึ้นเนิน เดี๋ยวดูตอนขึ้นเนินนะรถด้วยความที่มันแต่งงานแล้วไม่ได้ถอดอะไรออกเลย
แอบ
อ่ะปล่อยเองเลย
เอา
ปล่อยสวยโอ้โหโอ้โห
เนี่ย
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยทำไมมันแรงจังวะ
งบกูเสียแล้ววะ
ครึ่งรอบครึ่งรอบ
มันขึ้นเนินไม่ไหว เนี่ยดูมันขึ้น
หนึ่ง
นี่ดูดิดูขึ้นเนิน
กันชนมันต่ำด้วยน่ะ
หนึ่งครึ่ง
มันเบรกมันติดเบรกอ่ะ อืด
ต้องเอาเบรกหลังออก
สอง สองครึ่ง
โดนแล้ว
โอ้ยโอ้ย
โดนแล้ว
สาม
หมดแล้ว
โดนแล้ว
ยังไง
ยอมยอมยอมมันด่าให้มันด่าให้ยอมเลยยอมเลย
โดนแล้วเอา
เดี๋ยวขอเช็คระยะล้อก่อน
เฮ้ย
ก็ปอทิ้งห่างให้เห็นแล้ว
ปอไวจังวะน่ะ
โอ้ทิ้งเป็นทุ่งอ่ะกระป๋ออ่ะ
โอ้
เฮ้ยมอเตอร์อะไรวะ จำไม่ได้แล้วแกะดูแล้วเนี่ย OPB ครับอย่ามองข้ามกระป๋อนะครับ
โหแรงจัง
K4 นะ
แรงจัง
OPB K4 เลย โอ้โห
เฮ้ยโซนิกกูถ่านหมดแล้วมั้งน่ะ พอเลยจบเลยโซนิก
ทางเดียวกันแล้ว
จบเลย
โอ้
โอ้ปอน้ำ
ขอน้ำครับ
อะไรใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พอปออย่างแรงเลย เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ยรอมาที่หลังอ่ะ
ใจเย็น
มาแล้ว
หนึ่งรอบ
โอ้ อะไรวะ
หนึ่งรอบใจเย็น ใจเย็นหนึ่งรอบใจเย็นหนึ่งครึ่งใจเย็นเต้
เฮ้ย
สอง
ไอ้รอรอบเลยอะไรของมันวะ
เปลืองอะไรวะน่ะ
ก็เมืองเดิมมันน่ะสองครึ่ง
มันแรงได้ไงวะเนี่ย
สามผ่าได้ผ่าได้
ไม่น่าเชื่อ
สามครึ่ง
หรือเปลืองเผากลางไม่เท่ากันวะ
สี่เดี๋ยวแกดูดิ เดี๋ยวนะผมไม่ทำอะไรมันสี่ครึ่ง
โดนแล้วป๋อ
ห้า
จบ
เดี๋ยวนะมันนี้ผมไม่ทำอะไรมัน อันนี้เปลี่ยนมอเตอร์ไปตัวเดียว